นี่ค่ะบักเอฟเลย จับเลยใบเฟิร์น
จับเลยเหรอ
จับไหม จิ้งหรีดตัวเอฟเลย ปุ๊บ นี่ ใส่ใส่ใส่อุปกรณ์เขา
ไฟเสียเอาเนี่ย
นี่เดนี่แม่ซองให้อยู่นี่ ใส่ฮึบได้เลยยักโตแล้วเอามาเบิ่งนะ แข็งแข็งมึงนะ
เดี๋ยวนับเอง
ฮะ นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้โตแล้วก็
แปด
แปด ไป หาต่อหาต่อฮะ
เวลาหาเขียด
นี่ ตัวหนึ่งตัวเอฟเลยอุ้ย นี่ตัวเอฟเลยเฟิร์นมาเอาเฟิร์น อู้ตกไงเลย ยังอ้วนเลยพี่แม่ไข่จะไหนบุพี่ไข่เต็มท้อง แม่ว่าไข่เต็มท้องแน่เลยใส่ โว้ใส่ของอีลาสียัง
ปีกสีท้อง
ฮะ
ปีกสีท้องหรือว่าดำ
ของอีหลาตัวสีทอง
ท้อง
ของแม่ตัวสีดำอะ
ใส่เหรอเด้อ
ใส่ ว้าว อ้าว <laughs> เป็นยัง เอานี่นี่นี่
เอ๊ะมันก็
กัดตี ใส่ใส่เอาเบิ่งนะ ไก่หัวใจ
สิบแล้ว
สิบตัวแล้วโอ้อีกสิบตัวไป หาต่อ
มันกัด
เฟิร์นไม่เจออีกแล้ว มาเอา มาเอาโคตรไง เร็วเร็วเร็ว เนี่ย
หูบ่ว่าคอยสิ
เห็นปะ
จับ
จับยัง
จับ
จับเลยประกาศ
บัวจับเอง
จับทั้งหลังมัน
แม่ก็จับดิล่ะ
อ๋อ
น่าเป็นคนจับน่าเป็นคนจับตรงหน้าไม่ได้จับหลัง
ปึ๊บอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ตัวเอฟเลยทุกท่าน ว้าว
โอเลเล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 
ไหนไหน
เออไงหลังนี่
<laughs> อ่ะ เข้าไป
ห่วยเขายากแต่ว่าตรง
ตัวบักเอฟเลยจ้าไปหาตัว
นิด
นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
จับ จับดิล่ะ
ฮะปุ๊บตัวนี้บ่มีปีก เคยนี่ยังไง
แม่งงไง
บ่แม่น <laughs> เขาเอิ้นกิโลนวะ
มันน่าจะใช่
อุ้ย หลุด <laughs> อ่ะใส่เข้าไป นี
ใส่เข้าไป่ในขวดแล้วก็เอาไปทอด
เอาไปทอดเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็แอะ
เจอยังก่อน
เขียด
ใส่
พุ่นดีไปพุ่นแล้ว
ไป
ดีไปพุ่นแล้ว
นี่ไงนี่นี่เขียดเขียดเห็นปะคะ เห็นว่าเขียดหน่อยเด้ค่ะใส่ละเอ้า ใส่ละ นี่เด้นี่เด้เห็นปะคะ นี่กุ๊บปั๊บ
ปวดเหี่ยว
ฮะ
ปวดเหี่ยว ไปยาวๆก่อน
คุบปั๊บ นี่
ที่เดือด
ว้าวตัวเอฟเลย
กลางกลางไปเห็นไฟไฟ
ปุ๊บ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้
นี่เฟิร์นมาเอา โอ้พี่อาตัวหนึ่งขี่ทั้งโทรศัพท์แม่เสย พี่ไม่เขียนหน่อยแม่เฟิร์นมาเอา เอาเบิ้งนี่มันจับทั้งโทรศัพท์แม่ <laughs> ยัง
อุ้ยพ่อพ่ออะไรยำเจียงนี่มันขึ้นมาแหม
เออมันก็จะขึ้นเรื่อยๆย่ำอยู่นี่แหละ
อ่ะอ่ะ เอาเบิ้งตัวหนึ่งนี่เอาไปให้ฟ้า
บัว
เขียนหน่อยเปิดเปิดเปิดฟ้าเปิดฟ้า อ่าลง
คุณนะคุณนะแม่นบ่
ยึดตีนนี่แหละ
<laughs>
ยึดตีนเลยเห็นบ่กลางเกีย
ห่าง
นั่นแหละ
ใส่
มือนี้
มีสองตัว
มือนี้เจ็บเพราะว่าอยากสะบัดผมคืออยู่เถินไทย
อีกแล้ว
ใส่ไอ้ฟ้าได้หลายปานไหน
บัว
มาโชว์
มาเบิ่งแหน่
หือ
เดี๋ยวถ่าย
อันนี้ นี่เดตัวหนึ่งอันนี้ตัวน้อยนะจ๊ะ
พ่อ พ่อ
เอาเฟิร์นมาเอา
พ่อ นายจะบอกย่างหนึ่งนะสิบาทบ่
ได้เหมือนกันค่ะ
อย่าง
ไปเหยียบเหยียบใจ
ได้เหมือนกันจ้
ไหน
มาบอกนะ
า
ของหนูก็ตัวใหญ่โอ้ใครไตให้
อีพอหาให้เจ้าของจับเอง
พอหาให้ โอ้จับเอง
นี่ก็ได้
ใส่ขวดปุ๊บ ไปหาต่อ
มันกระโดดใส่ขวดให้เองแม่บ้านยังจับใส่อยู่
นี่
นี่แหม
ตัวหนึ่ง เฟิร์นมาอีกเฟิร์น
ยางมาเนี่ย
เอา
ปั๊บ
หาเลย
ตัวตาตัวนี้ตัวนี้ก็ดิ
ไอ้ฟ้าไต่อ่ะ
ฮะ นี่นี่ตัวหนึ่งเฟิร์นนั่นน่ะ
กลางไฟฝ่าเลย
ไหน
เห็นนั่นนะไหมไฟเห็นไฟปะ
ห่างไป
เห็นไหม
อืมจับ
คือแมงสาบนี่โตจังซี่เบิ่ง
ปั๊บ
เออตีนใช่ไหม
เอา <laughs> ไอ้พ่อเอาก่อน
ไปตัวอะไร ไอ้หายเว้ย
เอาไฟนี่เฟิร์นเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ไฟอีก เห็นมั้ยนั่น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 
ป้าตัวนี้
นี่
เอาเลย
เอา
เอาไป
ยอมยอมยอมเสียสละ
นั่นนะกลางไฟนะ
นี่นี่เฟิร์นตัวนึงอ่ะ
กลางไฟเลย
อึ๊บอึ๊บ
ได้ด้วยกัน
ว้า
นี่ โว้วไข่ของเฟิร์นแม่ไข่ตัวนี้ เขาแม่กิโลนมันมีปีกว่ะ เอาไหมเอาไหม
มา
เอาแข่งไอ้ฟ้าหึ
มาไงฟ้าถ้าต้องหลายว่าไฟฟ้าเนี่ยเลยอะแม่
ฮะ
ถ้าต้องหลายว่าไฟฟ้าเพื่อ
โอ้เฟิร์นดิตัวนึงอะ โอ้เฟิร์นมาเลย นี่ฮึบ นี่ตัวนึงนั่นนั่นนั่นตัวนึงเห็นปะ
ไหนไหนไหน
นี่โอ้สองตัว เห็นปะน่ะ
อืม
เอา
แม่จะเบิดบ่
เร็วเร็วเร็วมันสิหนีก่อนนะมาใช้ขวด
อ่า
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปต่อไป
เห็นไป อึ๊บ โอ้ สามตัวเลยค่ะเมื่อกี้
สามตัวรวดตรงเดียวกันซะด้วย
ตรงเดียวกันเลยใช่ไหม
จะอร่อยไม่อยู่แต่กองเสียง
ฮะ ไป
ถ้าแม่เจอแม่เอาหายค่ะเลยเด้อ
นี่เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลย นี่ แม่ไข่ซะด้วย ปุ๊บ นี่ค่ะ ว้าย
แม่เขียนอยู่กองขี้งัว
อึ๊บ อุ้ยหลุดนี่ตัวหนึ่งแล้วแล้ว
เขียนอยู่กองขี้งัว
เปิดนี่ตัวหนึ่งอะ
มาหาลา
นี่แม่มาเอาตัวนี้ก่อนนี่
มาหาลา
เอา ปุ๊บอู้ตัวบักใหญ่เลย แม่ไข่เลยนี่
ก็กันเนี่ย
นี่แม่ไข่ ไข่
เออมาบอกเขาร้ายอีหลีว่ะ
ตัวนึงอยู่ใต้ตัวนึงอยู่เทิงนะ
ไข่ไข่ เอาแม่ว่าเห็นวะ
นั่นตัว อยู่ใต้ตัวนึงเห็นบ่น่ะกลางไฟน่ะ นั่นละ
ตัวน้อยฮะ
อืมไม่เห็นวะ
แต่มันขวดได้ป่ะนี่ขวดน้องหลาย
เสย
บัว
ไอของเขาใส่เพื่อน เดี๋ยวสุดท้ายเขาต้องไปเทียบกัน
นั่นนั่น
เอาเฟิร์น
พ่อมันได้ตัวที่หลายให้รู้ไปว่าหัน
มาดิล่ะ มาดิล่ะ เขาเออว่าสารเนี้ค่ะ
อึ๊บ <laughs> นี่ มาเฟิร์นมา ท้ายคลิปแล้วมา
จับยาแท้โตนี่นะ
ไหน
เฮ้ย
โอ้ท้ายคลิปท้ายคลิป <laughs> นี่ท้ายคลิปปิดท้ายด้วยจับตัวนี้โอเค มาเอาเอาขวดมาใส่ก่อน ท้ายคลิปก่อน
เอาใส่ถังดากตัวเนาะ
เอาเอา เอาทางดากใส่อ่ะท่านี้อีกตัวนึง
แหงยานอยู่
ฟืบท้ายคลิปแล้ว คลิปไต่กิดินมือนี่
กูดบุย
กูดบุยบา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 ยก่อน บายบาย
โอ้หลับยินหัว